ภาพบ่ดีเด้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยามเย็น
มันมืดแล้ว
ยามเย็นหนองปลาไหลครับ
ครับสวย
สวยแล้วครับ
ตักมาเจียว
ทริปนี้
ต้องพอสมัครเลยวะ
นะครับบรรยากาศตอนเย็นๆครับหนองปลาไหล
กล้าบอกให้ตัก
กับกิจกรรมตกปลานะครับ วันพักหยุดพักผ่อน อยู่บ่อยู่บ่
ตัวน้อยโอ้ โดท่านไปดีดู มาอยู่แล้วครับ บ่ได้ออกสื่อเลย
บ่ได้ออกสื่อเลยครับบ่อยู่ครับ นี่ครับ
ปันใดที่เฮ็ดจะเกลือ
หนองปลาไหล อำเภอปลวกแดงครับ เมืองครับคนครับซ้ำตลาดนัด
เอ๊ะสังงาวัดพืช
เก็บภาพบรรยากาศนะครับมาเนี่ยมาเนี่ย
เอ๊ะไหนสั่งวัดมืด
ตกปลาพักผ่อนครับวันหยุด
ยังมีคือติเด้
นะครับ กว้างครับกว้างหนองปลาไหลปลาเยอะ ครับ
เฮ็ดอยู่บ่
คนกันหลายครับ
เหยียดคนเหยียดคนตีร้อน
สำหรับผู้ใดชอบตกปลานะครับ
ตามเจ้าของเนี่ยตีสองใหม่ก็ตีแตก
หนองปลาไหลครับเป็นอีกหนึ่งที่นะครับ
ที่ว่าอย่างไร
ที่อยู่ติดนิคมนะครับอุตสาหกรรม
กันเลี้ยวก็เลี้ยวแต่แท้ เลี้ยวจนว่า
คนทำงานนะครับ ชอบ มาตกปลาวันหยุดพักผ่อนครับ
เลี้ยวจนปั้นทั้งหมด
นะครับ
สามใหม่ก็แตกสามใหม่
คนหลายครับ ซ้ำตลาดนัด
คือพัฒนาไป
เส้นจุไปไหน
เราให้มันเสีย
ดีไปครับบริษัทนี่กิน ตีลง
เงียบเงียบ
ช่วงนี้มันกำลังเหลืองานอยู่
เถียงหน้า นะครับ เสบียงครับ ที่พัก พร้อม
ใส่อันยาวอันนึง อยู่ข้างหลังของนาตรง
เอาไม่แบบนี้
อ๋อผมเคยซื้อมาอันนึง
เราอยู่เรื่องกับ
เลย
นะ อ๋อไป
ผมมีหลอดนึงผมมีสองหลอด
สำหรับคนที่ชื่นชอบตกปลานะครับ พื้นที่หนองปลาไหลเหมาะ อีกที่หนึ่งนะครับปลาก็เยอะ
เสียไปสองหลอดมันสองคนอยู่หนึ่งสองเวียด
นะครับ
มันไหนก็มีสายเสียบ
เน้นแต่สองคนเนาะคนน่ะ
วันนี้หยุดพักผ่อนครับ
นะครับ
ทีมงานพามานั่งชมวิวนะครับ
เน้นแต่สองคน
เอาบรรยากาศ
ยิ่งเราไม่ถนัด
นี่ก็ต้องใช้ไฟนี่ใช้ตอนทำงาน
นะครับ
หลากินเราไม่โอ้เราไม่ทำงาน
ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะครับ
มีเสียงคือจังออกของงานเด้อ
สำหรับคลิปนี้นะครับ บรรยากาศชิวๆหนองปลาไหลครับ สวัสดีครับ